สวัสดีค่ะสำหรับ Weekly Report ประจำสัปดาห์ในส่วนของงานเลขานะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะในประจำสัปดาห์นี้นะคะรายการโอนจ่ายครบค่ะแล้วก็เรื่องต่อภาษีวีโต้นะคะอันนี้ยังไม่ได้ไปตรวจสภาพรถนะคะต้องใช้ ใบที่ตรวจสภาพรถจากตรอฉบับจริงนะคะเพื่อยื่นต่อภาษีอันนี้ยังไม่ได้ไปค่ะเดี๋ยวเป็นสัปดาห์หน้านะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้ พี่กิตเอารถไปตรวจนะคะ แล้วก็ในส่วนของซ่อมสีรถ SLK อันนี้คือตั้งแต่ สงกรานต์นะคะพี่ก๊อฟแจ้งว่าเดี๋ยวหลังสงกรานต์เนี่ยเอารถไปทำสีเพื่อที่จะไปทำเคลือบสีต่อนะคะอันนี้รอให้พี่ก๊อฟ confirm วันที่จะส่งรถเข้าไปซ่อมสีนะคะแล้วก็เรื่องสั่งซื้อโทรศัพท์ของ Info จากบาร์เทอร์นะคะอันนี้ดำเนินการแล้วค่ะ10เครื่อง ขั้นตอนตอนนี้ก็คือรอที่จะไปรับของนะคะตรงบาร์เทอร์ทองหล่อนี่เองค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวจุนจะอัปเดตเรื่องนี้อีกทีหนึ่งค่ะแล้วก็เรื่องอ่านหนังสืออุตสาหกรรมการพนันตอนนี้ก็โหลดขึ้น YouTube นะคะเขาก็ส่งมา3บทแล้วแล้วก็ตามงานอยู่เพราะว่าแต่ละบทนี้ค่อนข้างจะยาวเพราะว่ามีถึงแบบ3ชั่วโมงก็มีอะค่ะเขาก็ค่อยๆทยอยส่งมาแล้วกันเดี๋ยวอันนี้ก็จะอัปเดตงานให้ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้มีแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ